ค่ะสวัสดีค่ะการค่ะ
สวัสดีค่ะแคมเบลค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็อาจจะมา late นิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เอ่อคุณแคมเบลกำลังแต่งตัวอยู่นะคะ
ค่ะยังไม่เสร็จเลยค่ะกำลังปัดแก้มอยู่เนี่ย เดี๋ยวบางคนบอกอาจจะไม่เชื่อใช่ไหมว่าหัวโป่งนี่ค่ะหัวโป่งจริงค่ะ
ค่ะ ก็ให้ดูกันไปเลยนะคะจะจอดเจ๋ง
เดี๋ยวใส่วิกให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเจอกันสักครู่หนึ่งนะคะ
ๆค่ะก็เรื่องของเรื่องวันนี้ก็มีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นนิดหน่อยที่เดอะสตาร์นะคะ ก็คือเมื่อตอนประมาณสี่โมงเย็นดิฉันมาเข้างานนะคะ เพื่อมาทำการตัดต่อเทปรายการที่จะ on air คืนนี้นะคะ ก็มาถึงก็เอ่อ เข้ามาในห้องแต่งตัวก็เปิดก็เปิดไฟอะค่ะ เพื่อจะเตรียมของต่างๆค่ะ
เล่าสู่กันฟังนะคะ
ผลปรากฏว่าเปิดไฟไม่ติด ยังไงล่ะคะ ตกใจค่ะ ก็เลยเอ่อเฟซไปหาเพื่อนสาวเลย ว่าทำไมไฟที่ร้านถึงไม่ติด เพื่อนสาวก็บอกอ้าวไม่รู้เดี๋ยวฉันออกมา ผลปรากฏก็นั่งรอสักพักหนึ่ง เดินไปที่หลังเคาน์เตอร์ ก็เห็นข้าวของระเกะระกะ ก็ยิ่งช็อกคันว่าโจรขึ้นบาร์ ก็เลยพิมพ์ไปบอกเพื่อนสาวอีก เพื่อนสาวก็บอกว่าเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันโทรหาโทรหาเจ้าของร้านก่อน เจ้าของร้านก็ไม่ได้มาเอาสิคะ งานเข้าค่ะ ไฟไม่ติด ร้านก็เละทำยังไงล่ะคะ ผลปรากฏว่า
เขามาติดป้ายค่ะ เขามาติดป้ายตั้งแต่ตอนเช้า แต่ว่านางกระเทยไม่รู้เพราะเขาไม่ได้บอกเอาไว้
นี่แหละค่ะ มันเป็นเหตุระทึกขวัญ
ดิฉันไม่ได้กินข้าวเลยค่ะกินรีบๆๆๆแล้วขับรถมาออกมาเลย
ค่ะวันนี้นะคะก็จะมีโชว์นะคะเอ่ออีกหนึ่งชุดของ The Star Cabaret นะคะ ซึ่งจะนำเสนอนะคะ ก็เพื่อนๆคงจะได้ดูเทปตัวอย่างไปแล้วนะคะ กับบทเพลงของน้องเจโรนะคะ หรือน้องก๊อฟ The Star ของเรานะคะ อ่าคุณแคมเบลคะก็ช่วยเล่าเอ่อความเป็นมาของเพลงนี้หน่อยค่ะ
พอเป็นมาของเพจนี่คือไม่ได้ตั้งใจค่ะอยากทำก็ทำเลยเอาแบบว่าสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันผู้ใหญ่ดูได้เด็กดูดีนะคะ เราจะไม่ซีเรียสอะไรมากมายแบบว่า จะมาเป็นวิธีรีต่อไม้เอาแค่มันฮาสนุกโอเคไหมคะเดี๋ยวจะเรากลับมาเจอกันเดี๋ยวจะยาวไปเดี๋ยวฉันแต่งหน้าไม่เสร็จค่ะเดี๋ยวเจอในรูปแบบเต็ม
ค่ะการพักว่าช่วงนี้นะคะ คงพักเอ่อเข้าสู่สปอนเซอร์ของผู้อุปถัมภ์รายการก่อนดีกว่านะคะในระหว่างที่คุณแคมเบลก็แต่งหน้าไปด้วยเราไปพบกับผู้อุปถัมภ์รายการแล้วเดี๋ยวมาพบกับน้องเจโรในโชว์พิเศษของ The Star คืนนี้นะคะ
ๆวันนี้แต่งสีชมพูเบาๆไปนะ
หวานๆค่ะ
บิวตี้ บิวตี้ ซาลอน จำหน่ายวิกดีมีคุณภาพ มาตรฐานไหมดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เส้นไหมทนความร้อนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ท่านผู้ใช้สามารถหนีบ ดัด ไดร์ สระ ทำได้ทุกอย่างโดยไม่ต้องกังวลว่าผมจะหลุดขาดร่วง บิวตี้ บิวตี้ ซาลอน มีวิกหลายขนาดหลายทรงให้คุณเลือก มีทุกเฉดสีให้คุณเลือกใช้งาน มั่นใจกับเรา เชิญมาสิคะที่ บิวตี้ บิวตี้ ซาลอน Beauty Beauty Salon มีตัวแทนจำหน่ายทั้งสี่ภาค ท่านสามารถเลือกภาคที่ท่านต้องการ แล้วโทรมาที่ตัวแทนจำหน่ายได้โดยตรง สำหรับที่เกาะสมุยโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สอง สาม แปด หก ห้า สาม การณภัทรสาวสองล่าง เป็นตัวแทนจำหน่าย Beauty Beauty Salon โดยตรง
สวัสดีอีกครั้งหนึงนะคะ กลับมาแล้วค่ะกับแคมเบลตอนนี้ใส่วิกเรียบร้อยแล้วแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมนะคะกับน้องซาบีน่าที่เอ่อแสดงเป็นเจโรเจนนิเฟอร์โลเปสนะคะ กับบทเพลง Let's It Up นะคะ ติดตามชมได้
ค่ะ ก็พร้อมแล้วยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยนะคะ กับ
ค่ะ
เจโรนะคะ
You push me harder, I do the same. Boy, I wanna feel ya in every way. Don't even wonder, it's just a game. When we can ride your body, let's go insane. I hit the spotlight all night, ready to go. Give you a hard night, so tight, ready to blow. I'm in the spotlight all night, ready to go. Give you a hard night, so tight, ready to blow. We can do anything we want, live it up. So live it up, live it up, go. And we ain't stopping till we're done. Live it up. So live it up, live it up, go, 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 go.
Make love, don't fight. Let's unite.
Turn up this mother and let it play. I got my bumper, don't be ashamed. Don't even wonder, it's just a game. When we can ride it, your body, let's go insane. I hit the spotlight all night, ready to go. Give you a hard night, so tight, ready to go. I'm in the spotlight all night, ready to go. Give you a hard night, so tight, ready to go. Everybody sing! We can do anything we want. Live it up, so live it up, live it up, go. And we ain't stopping till we're done. Live it up, so live it up, live it up, go, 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 go.
Make love, don't fight. Let's
Let's party.
You name it, she done it. She's the reason that women reign. Bet this on the brain. Maybe now you understand me.
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสนุกกันไหมคะ กับบทเพลงของน้องเจโร แสดงโดยน้องซาบีน่านะคะ หรือน้องก๊อฟของ The Star Cabaret Show ค่ะ
ใช่ เราจะไปเอ่อมีเพลงใหม่ๆมาเรื่อยๆนะคะ มาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ
ค่ะ
อย่างเอ่อเพลงของ เจ โร Lesson App ก็คือเป็นเพลงเกี่ยวกับการโฆษณาของร้านด้วย
ค่ะ
นะคะ
ก็คงจะได้ชมไปบ้างแล้วนะคะ แต่เพื่อนๆทางเฟซนะคะ ได้ชมไปก็คือบางส่วนนะคะ เพราะว่าโฆษณาของตัวเนี้ย จริงๆแล้วคือมันออกของช่องเดอะเอ่อของสมุยชาแนลค่ะ
สมุยชาแนล แล้วก็ที่สุวรรณภูมิ แล้วก็ที่เอ่อสนามบินของเกาะสมุยนะคะ เป็นการโฆษณาของทางร้านด้วย แล้วก็หลาย ๆ ที่มีหินตาหินยาย มีท่าเรือเฟอร์รี่อะไรหลายอย่างมากนะคะ
ค่ะ
เข้าไปชมได้นะคะ
ค่ะ และอีกไม่นานนะคะ The Star ก็จะทำเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของทางร้านออกมานะคะ อีกไม่นานก็รอชมกันด้วยนะคะ กับโชว์ชุดใหม่ของทางร้าน The Star Cabaret ค่ะ
ค่ะ รับชมกันได้นะคะ มีอะไรต่ออีกไหมคะ
อ๋อ ลืมบอกค่ะ วันนี้มีข่าวดีเมื่อ ห้า นาทีที่แล้วเองค่ะ ก่อนเข้ารายการ คุณแคมเบลค่ะ มีเซอร์ไพรส์สายตรงนะคะ จากผู้ใหญ่ทางเกาะสมุยนะคะ ก็มาเรียนเชิญคุณแคมเบลนะคะ ไปเป็นคณะกรรมการการประกวดสาวประเภทสองนะคะ ที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอเกาะสมุยนะคะ ในวันในวันที่เท่าไหร่นะคะ
ค่ะ น่าน่าจะประมาณเดือนเมษาแต่ว่าพรุ่งนี้จะต้องไปประชุมกับพวกผู้ใหญ่ก่อนนะคะ ว่าหลายฝ่ายทั้งโรงแรมด้วย แล้วก็เอ่อกับผู้ใหญ่ต่างๆนะคะ ว่าจะคอนเซปต์งานเป็นแบบไหนกันจะมีประกวดผู้ชายมีประกวดสาวประเภทสองหรือว่าอะไรยังไงเดี๋ยวเราต้องมาคุยแล้วก็หาคอนเซปต์แล้วจะมาบอกข่าวกันอีกทีหนึ่งว่าวันที่เท่าไหร่นะคะ เงินรางวัลเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีบัตรสัมมนาคุณอะไรกันยังไงต่างๆเราจะมาบอกทีหลัง แต่ตอนนี้ก็ขอประชุมก่อน
ค่ะ
แล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้า เราต้องปิดร้านเพราะว่าเขาจะเลือกมีการเลือกตั้งกันเกิดขึ้น
เลือกตั้งสวนะคะ
แล้วก็เปิดเซ็นทรัลด้วยพอดีฉันหยุดมันก็เซ็นทรัลเลย
อืมใช่ค่ะ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบเก้า นี้เอ่อเซ็นทรัลเฟสติวัลของเกาะสมุยจะทำการเปิดตัวแล้วนะคะ ทีนี้ก็เกาะสมุยจะมีเซ็นทรัลแล้วค่ะ ดีใจจังเลยค่ะ
ที่นี่มีครบหมดเลยทุกอย่าง <laughs> เขาบอกเป็นเกาะเกาะเล็กๆแต่ว่ามีครบหมดทุกอย่างนะ
ไม่ว่า ใช่ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลนะคะ
แมคโครโลตัสบิ๊กซี
แมคโครบิ๊กซี มีครบหมดค่ะ ทุกอย่างให้คุณเลือกสรร
ค่ะทุกอย่างโรงหนังเมเจอร์ ไม่ใช่กันดารนะคะ
บางคนอาจจะคิดว่าในภาพในฟาร์มเป็นเกาะอาจจะเป็นเล็กๆที่เล็กๆใช่
แค่เห็นแล้วต้นมะพร้าวแต่จริงๆแล้วไม่ใช่มีสนามบินด้วย
ใหญ่โตมโหฬารมากค่ะดิฉันมาครั้งแรกยังตกใจเลยค่ะนี่เกาะหรือว่าเป็นจังหวัดค่ะเพราะว่าใหญ่โตมาก
แต่ แต่ถึงจะเจริญขนาดไหนนะคะ แต่ก็มีต้นไม้สวยงามทะเลยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่โดยมากนะคะ แต่ว่าพวกพวกนี้ก็จะเจริญเติบโตแค่แบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนเท่านั้นเองไม่ได้กระจายออกไปมากมายค่ะ ยังคงสภาพเดิมเหมือนเดิม นะคะ
ค่ะวันนี้ก็คงจะหอมปากหอมคอเท่านี้นะคะเพราะตอนนี้
เดี๋ยวยังไม่หมดเดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดนึงจะบอกว่าเออก็แสดงความเสียใจกับ
อ่าอะไรคะ
น้องวาวาที่ได้รับอุบัติเหตุด้วยที่พัทยาเป็นตัวร้องนำของอากาซ่านะคะ
อืมใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็รู้สึกว่ายังไม่ฟื้นเลยนะคะ แสดงความเสียใจด้วยนะคะ อยากจะให้น้องฟื้นเร็วๆ
ขอให้หายไวๆนะคะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงค่ะเอ่อลืมบอกอีกนิดนึงค่ะข่าวดีค่ะสำหรับในการประกวดครั้งนี้นะคะก็ทางกองประกวดของเราก็จะมีมงกุฎสวยๆจากน้องสนธยาลวดดัดของพัทยาด้วยนะคะที่ทำมงกุฎให้กับทิฟฟานี่อากาซ่านะคะในการแสดงนะคะ
หายไวๆนะคะ ค่ะ
ค่ะก็
รับรองว่าสวยอลังแน่นอน
ใช่ค่ะ
เหมาะสม
ค่ะวันนี้ก็คงจะต้องแบบเบาๆกันเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าได้เวลาที่จะต้องทำการแสดงแล้วนะคะในรอบแรกสองทุ่มครึ่งนะคะ
ค่ะ
เราสองคนก็คงต้องขอตัวท่านผู้ชมไปเตรียมตัวทำการแสดงด้านหน้าเวทีกันก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคืนพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Pose, fashion, clothes, fashion, pose, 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 pose.